ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยทุกท่าน การแต่งหนังสือชุดหลวงตาเนี่ย จุดประสงค์แรกก็คืออยากจะให้พระภิกษุผู้ที่ไม่ได้รักษาศีลกลับมารักษาศีล เพื่ออะไร เพื่ออะไรรู้ไหมโยม จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเขียนในการที่จะมา ข่มขู่ติเตียนหรือว่ามาประจานอะไรหรอกเพียงแต่ว่า มีเมตตากรุณาไม่อยากให้ท่านได้รับความทุกข์ จากการที่ จะต้องไปเกิดในอบายภูมิเพราะว่าพระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่า ภิกษุผู้ทุศีลมีคติสองอย่าง สองอย่างคืออะไร นรกกับสัตว์เดรัจฉานอีกที่หนึ่งในสารถทีปนีแสดงว่า ภิกษุผู้มีอาบัติติดตัว นะมีคติสองอย่าง ก็คือ สัตว์เดรัจฉานกับสัตว์นรก ถ้าตายนะ ถ้าตายมีอาบัติติดตัวนี่มีคติสองอย่าง นะแต่ว่าในอังคุตตรนิกายทุกกนิบาตก็แสดงว่าภิกษุทุศีลมีคติสองอย่างเหมือนกันก็คือ เป็นสัตว์นรกกับเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรอ่ะเรามาบวชเป็นพระแล้วทำไม จะต้องไปเกิดในอบายภูมิอ่ะเราบวชเป็นพระมันอย่างน้อยมันก็ต้องไปสวรรค์ดิ ใช่ไหมอย่างน้อยไปสวรรค์น่ะเพราะว่า ภิกษุผู้มีศีลเนี่ยนะสวรรค์เนี่ยไปได้ง่ายมากสำหรับผู้มีศีลนะ แต่ว่าไม่ได้บวชมาเพื่อจะไปสวรรค์ บวชมาเพื่อจะไปนิพพาน แต่ถ้ายังไม่ได้ไปนิพพานก็อยู่สวรรค์ดีกว่าใช่ไหมดีกว่าไปเกิดอบายภูมิ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรจะต้องทำตัวให้ลำบากไปเกิดในอบายภูมิทำไม นะอุตส่าห์มาเรียนธรรมมาศึกษาคำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องมีปัญญาฉลาดขึ้นสิ แล้วไปทำตัวให้ ให้จะต้องไปเกิดในอบายภูมินี่หมายถึงว่าไม่เชื่อกรรมหรือไง นะหรือว่าประมาทอยู่นั้นถ้าเกิดใครประมาทแล้วได้ฟังได้อ่านหนังสือชุดนี้ก็ มีหลายท่านนะที่กลับตัวได้ นะโยมผู้การธงชัยเนี่ยส่งหนังสือไปให้ พระรูปหนึ่งซึ่งเขาเขาฟัง ธรรมะนะของอาจารย์สมบัติติดต่อกับผู้การธงชัยอยู่ก็ส่งหนังสือเล่มนี้ไปให้ นะหลวงตาหนึ่งเนี่ย แกมีเงินอยู่สามหมื่นกว่าบาทนะ แกก็เขียนจดหมายมาบอกบอกโหนี่ นะดีมากเลยเนี่ยนะได้อ่านหนังสือเล่มนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย นะเพราะนั้นนี่อาตมาสละแล้วเงินสามหมื่นกว่าบาทนั้นโมทนาโยมด้วยนะ ก็มีหลายคนนะนะที่เขา เขาอ่านแล้วเขาเข้าใจ และเขาก็เป็นคนที่แบบ รักตัวด้วยความเข้าใจถูกต้องนะก็แก้ไขตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดใครอ่านแล้วก็เกิดอกุศลก็ช่วยไม่ได้นะผมไม่ได้ตั้งใจจะไป ติเตียนว่ากล่าวอะไรหรอกเพียงแต่ว่า ถ้าช่วยกันรักษาพระวินัยตัวท่านเองก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็ทำให้ศาสนาเจริญขึ้นด้วยใครทำบุญด้วยก็ได้ผลได้ส่งมากขึ้นใช่ไหม แต่ถ้าเกิดท่านไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็อันนี้ก็สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนนะ อ้าวถึงหน้าสามสิบ เมื่อวานก็พูดถึงว่า โยมไฉไลเนี่ยลูกสาวหลวงตาเนี่ยนะ ก็โดนหลวงตาเหน็บแนมต่อว่าไปดูแลลูกผัวดีกว่ามั้งมายุ่งอะไรกับพระ พระก็ปลงอาบัติอยู่ทุกวันอยู่แล้ว โยมไฉไลก็เลย คิดถึงนะว่าพระเจ้าแสดงว่าการตอบแทนบุคคลผู้เป็นบิดามารดาเนี่ยทำได้ยากแต่ถ้า ตอบแทนยังไงก็ไม่หมดนะ แต่ถ้าให้มีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกว่าตอบแทนได้บ้าง นะก็เลยทำให้โยมไฉไลนั้นมีกำลังใจ ในการที่จะ ชักชวนให้หลวงตามารักษาศีลศึกษาพระไตรปิฎกนะ ในหน้าสามสิบ เมื่อได้รู้ซึ้งถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนให้ตอบแทนคุณมารดาบิดาให้ถูกวิธี โยมไฉไลจึงเกิดอุตสาหะในการที่จะชักนำให้พระหลวงพ่อ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมและพระวินัยราวกับว่าได้กำลังใจจากพระพุทธเจ้าผู้ทรงเทศนาสั่งสอนโดยเสด็จมาอยู่เฉพาะหน้าจึงได้กล่าวแต่หลวงตานะต่อไปว่า หลวงพ่อเจ้าคะโยมพูดจริงๆด้วยความเคารพนะเจ้าคะ คือถ้าหลวงพ่ออยู่เป็นพระภิกษุแล้วสามารถประพฤติปฏิบัติรักษาศีลวัด ได้อย่างบริบูรณ์ก็จะเป็นเนื้อนาบุญของชาวบ้านที่มาทำบุญด้วยเป็นประโยชน์ต่อการบำเพ็ญบารมีของหลวงพ่อด้วยและโยมก็จะคลายกังวลไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยมากแต่ถ้าหลวงพ่อไม่สามารถรักษาศีลปฏิบัติธรรมให้บริบูรณ์ได้โยมกลัวว่าหลวงพ่อจะเป็นหนี้ก้อนข้าวของชาวบ้านซึ่งจะทำให้เป็นโทษต่อหลวงพ่อทั้งในปัจจุบันโลกนี้และในสัมปรายภพคือโลกหน้าด้วยนะเจ้าคะ เพราะฉะนั้นโยมจึงอยากให้หลวงพ่อพิจารณาให้ดีถ้าเป็นพระภิกษุที่ทรงธรรมรักษาวินัยไม่ได้โยมคิดว่าเป็นคฤหัสถ์ที่ดีก็น่าจะได้โยมเองสามารถดูแลหลวงพ่อได้จนตลอดชีวิตแน่นอนเจ้าค่ะ นะก็คือ อยากให้หลวงพ่อถ้ารักษาศีลไม่ได้ก็เป็นคฤหัสถ์ดีกว่า นะ หลวงตาสงบพอได้ยินดังนั้นก็เกิดกังขาและเกิดโทสะขึ้นทันที เอ๊ะเอ๋นี่จะมาชักชวนกันให้สึกหรืออย่างไร จึงพูดเสียงแข็งออกไปว่า โยมพูดอย่างนี้จะมาชวนให้สึกหาลาเพศหรือไร ไม่กลัวบาปกรรมบ้างหรือ ธรรมดาชาวบ้านทั่วไปมีแต่เขาอยากจะให้ลูกหลานหรือให้ญาติญาติบวชอยู่นานๆบวชได้ตลอดชีวิตก็ยิ่งดีมีแต่อนุโมทนาสาธุการจะได้เกาะชายผ้าเหลืองนี่อะไรจะมาชักชวนกันให้สึกเดี๋ยวก็ตกนรกหรอกจะบอกให้ ไม่พอใจเลยนะ นี่จะไปบอกหลวงตาหลวงพ่อจริงๆนี่แกก็จะ สงสัยจะเล่นงานขนาดหนักเลยนะ การชักชวนให้พระลาสิกขาเป็นบาปหรือเป็นบุญ เป็นบุญหรือเป็นบาปโยมว่า เออถ้าหวังดีก็เป็นบุญนะถ้าหวังร้ายก็เป็นบาปนะถ้าเกิดเป็นนารีพิฆาตนี่แหละได้บาปหรือบุญ แล้วถ้าเกิดพิฆาตนารีล่ะ ก็บาปทั้งคู่นะ โยมลูกสาวเกรงหลวงพ่อจะเข้าใจผิดคิดเป็นอื่นไปว่าไม่กลัวบาปกลัวกรรมจึงกล่าวท้วงขึ้นมาทันทีว่าโยมกราบขออภัยเจ้าค่ะโยมไม่มีเจตนาจะล่วงเกินหรือลบหลู่แต่อย่างใดแต่กลัวไปว่าโทษภัยจะเกิดแก่หลวงพ่อเท่านั้นโทษภัยจากอะไรก็จากการกระทำของหลวงพ่อเองถ้าหลวงพ่อทรงศีลปฏิบัติตรงตามธรรมวินัยได้ถูกต้องโยมก็จะอนุโมทนาสาธุการอย่างยิ่งแล้วก็จะตั้งใจดูแลอุปถากอย่างดีแต่ถ้าหลวงพ่อปฏิบัติตามพระธรรมและรักษาพระวินัยไม่ได้ก็ย่อมจะมีโทษโยมกลัวว่าโทษภัยนั้นจะมาตกต้องถึงหลวงพ่อจึงขอให้หลวงพ่อรักษาตัวให้ดีโดยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่าไปทำตามพระภิกษุส่วนใหญ่ที่ไม่เอื้อเฟื้อต่อพระวินัยบัญญัติแล้วก็ทำให้ถูกต้องตามพระวินัยหรือถ้าปฏิบัติตามไม่ได้ก็ควรลาสิกขามาเป็นคฤหัสถ์จะได้ไม่มีโทษหรือแม้ทำผิดศีลธรรมก็มีโทษน้อยกว่าการเป็นพระภิกษุที่ไม่รักษาศีล ถ้าคฤหัสถ์ฆ่าสัตว์นะมีโทษน้อยกว่าพระภิกษุฆ่าสัตว์ นะนอกจากมีโทษเป็นอกุศลกรรมแล้วยังมีอาบัติด้วย อาบัติมีโทษอะไร ปิดกั้น มรรคผลฌานและสวรรค์ อาบัติมีโทษอย่างนี้นะส่วนอกุศลกรรมนี้อีกทอดหนึ่ง นะมีอีกทอดหนึ่งก็คือกรรมนี้มันต้องแล้วแต่ ว่ากรรมไหนหนักกรรมไหนเบา แต่ว่าอกุศลกรรมที่ฆ่าสัตว์น่ะก็ทำให้เกิดในอบายแน่นอนแต่ว่าจะให้เมื่อไหร่นั้นไม่รู้ไม่แน่นอนแต่อาบัตินั้นแน่นอน อาบัติเนี่ยถ้าไม่ปลงนะ เป็นอาณาวีติกมันตรายปิดกั้นสวรรค์มนุษย์ไม่ได้ไป มรรคผลไม่ได้บรรลุเพราะนั้นก็ไปอบายภูมิแน่นอนเลย นะ
ขอโอกาสครับ ถ้าฆ่าสัตว์นี่แสดงอาบัติที่ หลุดเหรอ
อาบัติหลุดแต่ว่ากรรมไม่หลุด กรรมอีกชั้นหนึ่งคนละอย่างกันก็เอาอาบัตินะ
คือพระภิกษุนี่โดนสองสองต่อ
เออสองต่อสองเด้งสองเด้ง
แต่ แต่พระคฤหัสถ์โดนเด้งเดียว
โดนเด้งเดียว
แต่ถ้าไม่แสดงอาบัติก็โดนสองเด้ง
ก็สองสองเด้งสองเด้ง
ถ้าแสดงอาบัติเหลือเด้งเดียว
เออ ถ้าหลวงพ่อเป็นพระภิกษุอยู่ตนตลอดชีวิตนะเมื่อมรณภาพไปแล้วเกิดในอบายภูมิจะให้โยมยินดีได้อย่างไรเล่าเจ้าคะ โยมจึงพยายามที่จะชี้แจงให้หลวงพ่อเข้าใจว่าการบวชเป็นพระภิกษุแล้วศึกษาปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเป็นการรักษาพระศาสนานั้นมีผลมีอานิสงส์มากแต่การไม่รักษาไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเป็นการไม่รักษาพระศาสนา ซึ่งเท่ากับเป็นการย่ำยีทำลายพระศาสนาไปในตัวย่อมจะมีโทษมากโยมคิดว่าการทำอย่างนี้เป็นความรักเป็นความห่วงใยในตัวหลวงพ่อรวมทั้งพระศาสนาด้วยควรจะเป็นบุญกุศลมากกว่าเป็นบาปนะเจ้าคะ นะชักชวนให้รักษาศีลถ้ารักษาไม่ได้เป็นขนาดดีกว่ามันน่าจะได้บุญใช่ไหม นะไม่ควรจะเป็นบาปหรอก หลวงตาสงบฟังคำที่โยมลูกสาวพรรณนามาก็นึกเห็นด้วยในใจเออชักจะเห็นด้วยชักจะคล้อยตามเลยนะ แต่ก็ยังไม่ยอมรับตรงๆว่าปฏิบัติตามพระธรรมวินัยไม่ได้ทั้งหมด ทั้งยังมีมานะถือตัวว่าเป็นถึงพระครูจบนักธรรมเอกจะให้ฆราวาสซึ่งเป็นโยมลูกสาวและเป็นผู้หญิงด้วยมาเทศนาสั่งสอนได้อย่างไรมันเสียชั้นเชิงของพระนักเทศหมด จึงได้แสดงภูมิรู้ที่เคยศึกษามาจากคัมภีร์มิลินทปัญหาเกี่ยวกับพระทุศีลว่า โยมเอ๋ยถึงแม้อาตมาจะไม่สามารถปฏิบัติรักษาพระวินัยได้ครบถ้วนก็ยังดีกว่าพระทุศีลและถึงแม้จะเป็นพระภิกษุทุศีลก็ยังมีคุณธรรมมากกว่าคฤหัสถ์ทุศีลถึงสิบประการ ยังสามารถทำให้ทักษิณาทานของโยมหมดจดได้ โยมทราบหรือเปล่าละว่าพระทุศีลเป็นอย่างไร และมีคุณธรรมอะไรบ้าง หลวงพ่อถือโอกาสลองภูมิโยมลูกสาวดูซิว่าจะรู้จริงหรือเปล่า เป็นโยมจะมารู้ดีกว่าพระได้ยังไง นะแล้วโยมรู้ไหมว่าพระทุศีลกับพระอรัชชีมต่างกันยังไง พยัญชนะมันต่างกันนะ ไม่เหมือนยังไงโยมอลัชชีจะมีลักษณะสามประการ เป็นอลัชชีเนี่ยทุศีลได้ด้วย แต่ว่าคนทุศีลนั้นบางทีแล้ว โอ้โหไม่เป็นอลัชชีได้ไงมันก็เป็นอลัชชีเหมือนกันนะ <laughs> เป็นอลัชชีได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันที่ว่า คนเป็นอลัชชีไม่ทุศีลก็ได้ คนเป็นอลัชชีไม่ทุศีลก็ได้เพราะว่าอลัชชีนั้นหมายถึงว่า แกล้งต้องอาบัติ อย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นอาบัติแล้วไม่ยอมแสดงคืนอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นอคติ เป็นผู้มีอคติคือลำเอียงเป็นปกติเลย นะนี่เป็นอลัชชีนะ แต่ถ้าทุศีลนั้นหมายถึงคนที่ต้องอาบัติปาราชิกสังฆาทิเศษ ถ้าปาราชิกสังฆาทิเศษนี่ชื่อว่าทุศีลนะ ถ้าต้องอาบัติเบากว่านั้นไปเรียกว่าอาจารวิบัติ เป็นอาจารวิบัตินะ แต่ถ้าปาราชิกสังฆาทิเศษนี่เรียกว่าศีลวิบัติ เออ อันนี้แบบเอาแบบพยัญชนะตรงๆเลยนะตามพุทธพจน์เลย นะ แต่ถ้าเอาแบบหย่อนๆลงมาก็คือใครแกล้งล่วงศีลคนนั้นก็ทุศีล แต่ถ้าตรงๆเลยคือเอาสองอย่าง เพราะว่าวิบัติมีสี่ใช่ไหม วิบัติสี่คือศีลวิบัติปาราชิกสังฆาทิเศษนี่เรียกว่าศีลวิบัติ อาบัติเบานอกจากนั้นเรียกว่าอาจารวิบัติ ถ้าใครไปต้องอาบัติเกี่ยวกับการเลี้ยงชีพ เช่นไปขอคนที่ไม่ใช่เป็นญาติไปหลอกลวงนะเลี้ยงชีพมิจฉาพวกนี้เป็นอาชีววิบัติ แล้วก็ถ้าใครมีความเห็นผิด นะคิดว่ากามไม่มีโทษจับผู้หญิงไม่เป็นไรมันก็เป็นโผฏฐัพพะเท่านั้นเองเย็นๆร้อนๆอ่อนๆแข็งๆนะเราก็เจริญวิปัสสนาไปสินะอันนี้เป็นทิฏฐิวิบัติ เป็นทิฏฐิวิบัตินะวิบัติสี่อย่าง เออ มันก็ คนที่เป็นอรัชชีแต่ว่าเขาไม่ได้ล่วงปาราชิกสังฆาทิเศษนี่ก็ยังไม่ชื่อว่าทุศีลนะ นะ แต่ว่าคนทุศีล อันนี้เป็นอรัชชีด้วยนะแกล้งทุศีลเนี่ยนะคนไปเสพเมถุนนี่ เป็นอจิตตกะได้ไหมเผลอไม่รู้เรื่องอะไรเลย เป็นปาราชิกได้ไหม ไม่รู้เรื่องเลยไปเสพเมถุนได้ไหม ละเมอละเมอไปเสพเมถุนได้ไหม ถ้าเสพจริงๆนะไม่เป็นอาบัติ ถ้าเสพจริงๆไม่เป็นอาบัติเพราะไม่รู้ว่าไม่มีสติอะนะหรือว่าเป็นบ้าเป็นบ้าแล้วไปเสพเมถุน เป็นอาบัติไหม ไม่เป็น
บ้าจริง
คือถ้าเป็นบ้าแล้วไปฆ่ามนุษย์ไปเสพเมถุนไปเอาของคนอื่นเข้ามาเนี่ยนะไม่เป็นปาราชิกนะ ไม่เป็นปาราชิก เพราะว่าปาราชิกสี่ข้อเนี่ยมันต้องเป็นสัจจิตกะหมดเลย สังฆาทิเศษมีอจิตตกะไหม มีป่ะ มีมีข้อไหน ฮะ ชักสื่อ ชักสื่อนี่เป็น อจิตตกะได้นะ นะข้ออื่นก็ไม่มีเนาะนอกนั้นสัจจิตกะหมดมีเจตนา นะอันนี้ก็เป็นความรู้ที่เราควรจะรู้นะ เอาอนุโมทนาทุกท่าน